เฮ้ย
เฮ้ย
พี่จะแจกรองเท้าในกล่องปริศนานี้ ถ้าน้องตอบคำถามพี่ถูก อยากได้กล่องปริศนาไหม
อยากได้ครับ คือผมดูช่องพี่มาเยอะอ่ะ ผมเห็นเขาแจกกันแบบโอ้โหรองเท้าไนกี้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็อยากได้
คำถามมีอยู่ว่าแบรนด์รองเท้าสองแบรนด์ที่เจ้าของอ่ะเป็นพี่น้องกันคือแบรนด์อะไรบ้าง
โอ้โหไนกี้กับพูม่าแล้วกัน
เอาจริงว่าเกือบถูกแต่ผิด
อาดิดาสครับ
อาดิดาสกับอะไร
Converse ก็ได้ครับ
อาดิดาสกับ Converse เหรอผิด น้องอยากได้ไหม
อยากได้มากครับ
ทำไมถึงอยากได้
อยากได้รองเท้าใหม่ครับ ผมดูบ่อยพี่แจกตลอดเลย
คำถามมีอยู่ว่าแบรนด์รองเท้าสองแบรนด์ที่เจ้าของเป็นพี่น้องกันคือแบรนด์อะไรบ้าง
พูม่าแล้วก็อาดิดาสครับ
คิดว่ารู้ได้ยังไง
ตอนนั้นที่เพื่อนบอกว่าไนกี้กับพูม่าแล้วพี่บอกใกล้เคียง
ชัวร์เปล่า
ชัวร์
ถูกต้อง เราใส่อะไรมาวันเนี้ย
Air Jordan Dunk Low ครับ
ซื้อจากไหนมา
TEENGUU ครับ
ติดโซยัง
ติดแล้วครับ
ติดโซที่ไหนมา
ติดโซที่ TEENGUU ครับ
โอ้แรกไหมอ่ะพี่พูดเล่นตอบคำถามถูกก็ได้แล้วอ่ะพี่ให้เลยกล่องปริศนาค่อยๆเปิดนะหลับตาเอาเปิด
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอยู่กันนะ
โอ้โห ช้างดาวโอ้โหโคตรเท่
เข้าเลยเพื่อนๆ
เข้า
ฝากร้านให้พี่หน่อย
กดติดตาม TEENGUU เพื่อรัก sneaker